สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel หรือเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับ วันนี้จะมารีวิวเกม f o r e g i a f o r e g i a ครับ เป็นเกมการ์ด Trading Card Game หรือ TCG นะครับผม โดยฝีมือคนไทยครับที่อยู่คู่คนไทยมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ นานมากๆเลยนะ แล้วก็ยังมีอยู่แล้วก็ยังออกชุดใหม่มาเรื่อยๆครับ นี่ก็เพิ่งได้มีโอกาสไปสัมผัสแบบจริงจังวันที่ก็เคยเล่นก่อนหน้านั้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยระบบมัน กลบจุดด้อยของเกมการ์ดหลายๆเกมได้อย่างดีเลยนะครับผมโดยที่ Fadalgia เนี่ยก็ได้collab กับ artist คนไทยหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็สังเกตว่า artwork เนี่ยก็จะต่างกันนะในแต่ละชุดนะครับ มีทั้ง artwork ผี artwork อะไรคือ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งการ์ดเกมที่อยู่คู่กับ artist คนไทยได้นะ ใครที่แบบว่าชอบ สาย artist คนไทยนี่ก็ไม่ควรพลาดนะครับ โดยที่ อันที่ผมจะมารีวิวครับเป็น format ใหม่ครับ ที่จัด deck เพียงแค่ 30 ใบเท่านั้นครับ แล้วใช้เวลาเล่นเนี่ยเร็วกว่าเดิมเยอะมากนะครับผมแต่ความสนุกเนี่ยก็ยังได้รับความสนุกเต็มที่ตามแบบฉบับ Fadalgia ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Fadalgia ด้วยนะครับที่ส่งตัว demo ตัวนี้นะครับมาให้ลองเล่นกันนะครับ แล้วก็มาให้รีวิวให้ทุกคนดูกันครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าเกมการ์ด Fadalgia เนี่ยมันน่าสนใจขนาดไหนครับผม ตอนนี้ deck ที่อยู่ผมก็จะมี 3 deck นะครับผมก็จะมี deck อะไรโยไคนะที่น่าจะเป็นแบบเหมือนพวกผีญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมันก็จะเน้นโตนะแบบว่าโตขึ้นได้เรื่อยๆ ปั๊มพลังอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมี deck อันนี้ครับ deck เซราฟิมนะครับผม ซึ่งก็จะเป็น deck ที่ใช้พลังวิญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มาจ่ายโทเค็นนั้นเพื่อทำความสามารถนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็จะมี deck อันนี้ deck ล่าสุดเลยครับคือ deck ไอดอลนะครับ Bunny Band นะครับผม ซึ่งก็จะ combo นะครับซึ่งกันและกันเองนะครับก็เป็น deck แบบตั้งแผงเนาะโอเค เรามาขอ example ด้วย deck Idol ก่อนแล้วกันนะครับ โดยที่ครับเกมนี้ครับก่อนอื่นเราจะแบ่งกองเป็น 2 กองครับนั่นคือกอง life กับกองจั่วนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้ว10 ใบเป็นกอง life ครับแล้วก็อีก 20 ใบเป็นกองจั่วนั่นเอง โดยที่ครับไอ้10 ใบเนี้ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะว่าจะเอาใบไหนเป็นกอง life นะครับอย่างเช่นแบบเอ้ยถ้าเกิดว่า ใบไหนใช้บ่อยๆก็อาจจะไว้ที่กองจั่วก็ได้หรือใบไหนใบ key มีไม่เยอะไว้ในกอง life ก็ได้เผื่อที่จะจั่วขึ้นได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยดีกว่าไป ดูในนี้อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งแน่นอนครับคุณฟังไม่ผิดมันเป็นกอง life หมายความว่าเวลาเราโดนโจมตีหรืออะไรเนี่ยนะครับเราจะทิ้งการ์ดจากกองนี้นะครับและฝั่งตรงข้ามมันสามารถเช็คได้เสมอว่าเราเหลือ life เท่าไหร่โดยการคลี่การ์ดให้ดูนะครับแต่การ์ดกองนี้หมดคือแพ้เลยนะครับแต่ใน format นี้ครับ life 10 มันน้อยไปครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะเอาเม็ดเคาน์เตอร์นะครับ5เม็ด มาวางไว้ที่กอง life ด้วยครับหมายความว่าเวลาโดนโจมตีครับใน5 damage แรกที่เราโดนเนี่ยให้ทิ้งเม็ดพวกนี้ไปก่อนนะครับ damage ที่ 6 ค่อยเริ่มทิ้งการ์ดนั่นเองนะครับ Setup ครับเริ่มมาเนี่ยเราก็จะมีการ์ดคนละ5ใบนะครับเริ่มต้นนะครับแล้วก็พอจบ turn เนี่ยเราจะทิ้งการ์ดให้เหลือ5ใบเสมอนะครับเดี๋ยวขอก่อนที่จะเล่นเนี่ยผมขอบอก format ปกติแล้วกันนะ format ปกติเนี่ยมันจะจัด deck 60ใบครับจะมีนี่20แล้วก็อันเนี้ย40นะครับกอง life 20กองจั่ว40โดยที่จะไม่มีเม็ดเคาน์เตอร์อย่างนี้แล้วก็จะเล่นการ์ด7ใบนะครับแต่นี่เป็น format รวดเร็วเรียกว่า Speed Duel นะครับโอเค เริ่มมาครับเราก็จะทำการลง mana นะเพราะว่าเกมนี้ครับการ์ดแต่ละใบจะมี cost ของมันอยู่ใบนี้ต้องจ่าย cost 2ในการที่จะลงมันมาได้ไม่ใช่จะลงก็ลงได้นะนี่ cost 2เช่นเดียวกัน cost 2 cost 2 cost 2นะครับแต่ว่าเราจะเอาอะไรมาจ่ายล่ะเราสามารถใช้ใบไหนก็ได้เป็น mana มันก็จะอารมณ์แบบ hand management เนาะเวลาวาง mana ก็วางให้เสมอกอง deck ก็ได้ครับจะได้ไม่งงนะครับอย่างเช่น ผมอยากจะลง ต้องลงตัวนี้ก่อนตัวนี้เก่งตัวนี้มันจะ buff ให้ตัวอื่นนะครับแน่ตัวนี้เขาบอกว่า Bunny Man ใบอื่นจะได้รับพลังบวก1บวก1ก็คือโจมตี1ป้องกัน1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากลงตัวนี้นะครับผมต้องหา mana สีนี้ธาตุดินมาใช้นี้ครับลงมา แต่ละใบจะบอกอยู่ว่าใบนี้เป็น mana ให้เท่าไหร่อันนี้เป็น mana 1นะครับส่วนใหญ่เป็น mana 1แหละแต่มันก็จะมีแบบตัวที่เป็น mana 2ด้วยนะครับเพื่อแต่ก็จะมีกฎวิธีการใช้ที่ไม่เหมือนเดิมนะ ผมขออธิบายตาม deck อันนี้แล้วกันนะครับลงมาอันนี้เป็น mana ธาตุดินนะครับน่าจะธาตุดินประมาณ1นะครับซึ่งผมยังลงตัวนี้ไม่ได้ครับเพราะตัวนี้มันใช้2ครับผมก็จะจบ turn ไปลืมไปเข้า turn เนี่ยจั่วการ์ด1ใบด้วยแต่ turn คนแรกไม่ได้จั่วนะคนที่2จะได้จั่วนะครับเมื่อกี้ผมเล่นคนแรกแล้วกันนะผมไม่ได้จั่วนะครับก็ตาคนต่อไปนะครับพอวนมาเข้า turn ผมใหม่ครับแน่นอนเริ่มมาก็ต้องจั่วก่อนนะครับแล้วก็ ดูสิ ผมทำอะไรได้บ้างนะครับผมขอ พวกอาหารอันนี้ได้รับ resist อันนี้ก่อนแล้วกันนะครับลงเป็น mana นะครับตาหนึ่งจะลง mana ได้แค่1ใบเท่านั้นนะครับผมซึ่งตอนนี้ผมมี2 mana แล้วเป็น mana สีฟ้าและ mana สีน้ำตาลนะครับถ้าผมจะลงใบนี้ต้องใช้ mana สีน้ำตาลนะครับแล้วก็ต้อง cost 2หมายความว่าผมสามารถที่จะคว่ำใบหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าขอเป็น mana สีน้ำตาลนะครับก็คือคว่ำ mana สีน้ำตาลแหละนะครับแล้วก็ tap จำนวน mana ให้เท่ากับตามจำนวน cost นะครับก็คือใช้2 mana เองหมายความว่า cost ที่เป็นสีน้ำตาลเนี่ยครับถ้าเราจะลงเนี่ยก็ขอแค่มี mana สัก1ใบอ่ะเป็นสีตรงกับมันนะครับส่วนอีกใบหนึ่งอะไรก็ได้นะครับเราก็สามารถลงมันมาได้นั่นเองนะครับ ความจริงเนี่ยก่อนที่ผมจะเล่นอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเกิดว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากเร่งเกมผมอยากให้เกมมันไวขึ้นนะครับอยากตั้งแผงไวๆนะครับผมสามารถที่จะจั่วจากกอง life ได้อีก1ใบนะครับหมายความว่า turn นึงเนี่ยเราจะจั่วได้มากสุด2ใบเลยนะครับแต่ว่าแน่นอนการจั่วจากนี้เหมือนลดเลือดอ่ะคือยอมลดเลือด1เพื่อจะให้จั่ว2ใบนั่นเอง เราก็จั่วไปเดิมไม่ <laughs> เป็นไร นะครับแล้วก็ลงใบนี้ครับ พอเราลงตัวนี้จะเรียกว่า unit นะครับลง unit มาเนี่ยเราจะยังไม่สามารถ โจมตีได้นะครับแต่ skill อะไรใช้ได้หมดเลยนะแต่ยังโจมตีไม่ได้นะครับต้องรอตาต่อไปนะครับอันนี้ผมก็จบตาไปก่อนนะครับตาฝั่งตรงข้ามก็จะเล่นปกติเนาะตาผมปุ๊บก่อนที่จะทำอะไรครับ untap มาก่อนให้ mana เนี่ยพร้อมใช้นะครับแล้วผมก็จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับแล้วก็เฮ้ยเราจะจั่วเพิ่มหรือเปล่ายังไม่จั่วแล้วกันเดี๋ยวเลือดหมดไวเกินนะครับผมขอ ลงตัวนี้แล้วกันนะครับผมขอลงตัวนี้นะครับแล้วมันจะทำให้ Bunny Band ใบอื่นเนี่ย cost -1นะครับแต่ว่าผมยังไม่ลง mana ถูกไหมผมลง mana ผมอาจจะจ่าย2นี้ครับ เพราะว่า1ในนั้นเป็นสีฟ้าถูกไหม mana สีฟ้านี่ mana สีฟ้าเนาะ ก็ลงไปนี้มาได้ครับแล้วก็ตอนนี้มันทำให้ Bunny Band ทุกใบ cost -1ครับตัวนี้เป็น Bunny Band นะครับเพราะนั้น cost เนี่ยจาก2ก็จะเหลือ1เนาะแล้วก็ต้องใช้เป็น mana สีแดงซึ่งผมมี mana สีแดงอยู่นะครับก็ใช้ครับเพื่อที่จะลงใบนี้มา ความจริงอ่ะการ์ดที่เป็น mana ใช้ใบไหนก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นการ์ด item หรือว่าการ์ดอาหารอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับอันนี้จะเป็นการ์ด item นะครับใช้เป็นการ์ด unit ก็ได้นะครับแต่ว่าพอดี ผมอยากตั้งแผง unit ก่อนเดี๋ยวพวก item เนี่ยเดี๋ยวค่อยใช้ทีหลังนะครับ แน่นอนแล้วตัวนี้สามารถโจมตีได้ครับ แต่ว่า พลังโจมตี0แล้วจะตีไปทำไม <laughs> สมมติว่าใบนี้มันลงมาก่อนหน้านี้แล้วใบนี้สามารถตีได้สมมตินะครับผมตัวนี้ก็บอกว่าจะได้รับพลังโจมบวก1บวก1นะครับตามจำนวน Bunny Band ใบอื่นที่ไม่ซ้ำกันนะครับเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะกลายเป็น2 2นั่นเองนะครับเวลาโจมตีครับเราก็จะทำการ tap นะครับเราจะตีกี่ตัวก็ได้ใน turn ของเรานะครับแต่ตัวนั้นน่ะจะต้องลงมาตั้งแต่ turn ก่อนหน้าแล้ว turn ที่เพิ่งลงตัวนั้นมาเนี่ยจะยังโจมตีไม่ได้นะครับ พอโจมตีไปเสร็จปุ๊บฝั่งตรงข้ามเขาก็จะเลือกว่า เวลาโจมตีเนี่ยเราต้อง declare นะครับเราต้องบอกว่าเฮ้ยเราจะตีเข้าเขาเลยหรือเข้า unit นะครับเดี๋ยวผมเอา unit มาสักนิดหนึ่ง สมมติ unit เขามีตามนี้ unit เขามีตามนี้นะครับ เวลาโจมตีครับเราจะตีเข้าเขาเลยหรือเข้า unit ที่อยู่ใน defense mode defense mode ก็คือตะแคงอยู่ก็แหละนะครับเราจะไม่สามารถเลือกเป้าหมายเป็น2ใบนี้ได้นะครับ สมมติถ้าตีปุ๊บเนี่ยเราคนที่โจมตีนะครับ จะดูพลังโจมตีนะครับซึ่งพลังโจมตีนี้ผม2นะครับถ้าตีตัวนี้ให้ดู defense เขา1หมายความว่าผมฆ่าเขาได้ แต่ถ้าเกิดว่าผมเลือกที่จะตีคนครับฝั่งตรงข้ามจะเลือกว่าเขาจะเอาตัวไหนมากันตัวเขานะครับถ้าเอาตัวนี้มากันนะครับมันจะดูพลังโจมตีเพราะเขาอยู่ใน attack mode ก็คือตั้งอยู่นะครับซึ่งเขาเยอะกว่าผมก็จะตายเองนะครับแต่ถ้าเท่ากันตายทั้งคู่นะครับถ้าเขาน้อยกว่าเขาตายคนเดียวนะครับสมมติเขาไม่มีตัวนี้แล้วกันเขาบอกเขาเอาตัวนี้มากันปึ้งซึ่งพลังโจมตีเขา1ของผม2บอกนะครับ ตัวนี้ก็จะตาย แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยเขายังไม่อยากให้ตัวนี้ตายเขายอมปล่อยเข้าก็ได้ครับเลือดเขาก็จะลด 2 นั่นเองก็คือลดตาม damage ของตัวที่โจมตีไปนะครับเวลาเลือดลดสมมติผมโดนโจมตี2อ่ะเราก็จะหยิบเม็ดนี้ออกก่อน2นะครับในอนาคตผมอาจจะโดนโจมตี4นะครับผมก็จะเอาอันนี้ออก 3 แล้วก็บวก 1 อันนี้ก็จะลงกองทิ้งเลยนะครับเมื่อกองนี้หมดก็แพ้นะครับกองนี้คือเป็นดาบ2คมนิดนึงนะคือเราสามารถที่จะเร่งจั่วได้นะครับโดยการจั่วนี้1จั่วนี้1นะครับแต่อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เร่งจั่วนี้ก็ทำให้เราแพ้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่คือวิธีเล่นคร่าวๆครับเข้า turn มา untap แล้วก็จั่วนะครับแล้วก็จะเล่นอะไรก็เล่นนะครับจะโจมตีจะใช้ความสามารถอะไรก็จัดไปนะครับ นอกจากนั้นครับความจริงมันก็จะมีการ์ดแบบประเภท item เนาะการ์ด item เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่า เอาไปติดที่ไหนอันนี้คือวางไว้ที่ field ก็คือวางไว้กลางกระดานเลยนะครับแล้วก็จะให้ passive ability รวมถึงสามารถ sac ได้ด้วย sac คือเอาไปทิ้งกันแหละนะครับแล้วก็จะได้ผลอะไรก็ว่าไปนะครับมันก็จะมีการ์ด action นะครับมันก็จะเขียนว่าเป็นการ์ด action เลยซึ่ง deck นี้ไม่มีแต่ deck นี้มีเห็นอยู่เยอะเลยเช่นนี้ครับเนี่ยการ์ด action นะครับผมซึ่ง action นี้ใช้ได้ตอนไหนใช้ได้ตอนที่เราโจมตี หรือบางอันเนี่ยก็ใช้ได้ทั้งโจมตีและป้องกันเลยนะครับนี่คือการ์ด action นะครับ action ก็คือใช้และทิ้งนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับทั้ง3 deck นี้หน่อยแล้วกันนี่คือวิธีเล่นแล้วคือเห็นไหมเรียบง่ายมากครับซึ่งเล่นก็ประมาณ 20 นาที15 นาทีถ้าเล่นเล่นก็คล่องแล้ว15 นาทีก็จบนะครับ รวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจก็ rematch ใหม่ได้ไม่ยากนะครับ คือมาดูตัวนี้ก่อนตัวนี้จะเป็น deck idol ครับซึ่งก็จะมีประกอบด้วยอาจารย์ค่าแรกเยอะเลยนะ6นะครับแต่ว่าใช้สีอะไรก็ได้นะครับแล้วก็สามารถเป็น mana ได้ด้วย2ถ้าจะใช้ท่านอาจารย์เป็น mana นะครับแต่ นั่นแหละครับแล้วก็ ก็จะมีประมาณนี้ซึ่ง deck หนึ่งเนี่ยจะมีซ้ำ3ใบนะครับนี่เป็น format นี้นะซ้ำได้มากสุด3ใบครับ ก็ทำให้เล่นได้ง่ายมากบอกเลยว่า starter deck เนี่ยคือเอาซ้ำมาให้แล้วไม่ต้องไปเปิดซองหาความจริงก็มีเป็น booster ขายด้วยนะครับผมก็สามารถไปซื้อ booster เพิ่มได้นะครับโดยที่ deck นี้เนี่ยก็จะเน้นเสริมพลังกันนะครับตัว key ก็คือ3ตัวนี้เลยนะครับก็คือไอรินะครับ อะไรปอเปี๊ยะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้ครับลิลลี่จะมี3ตัวนี้เป็นตัว key ครับซึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวตีนะครับเพราะมันจะได้รับพลังบวก1บวก1มาจากตัวอื่นนะครับที่ไม่ซ้ำกันนะครับที่เป็น Bunny Band นะครับตัวนี้ก็จะทำให้ Bunny Man เนี่ยสามารถที่จะไม่จำเป็นต้องไล่ให้สีตรงนะครับใช้สีไม่ตรงนะเพราะจะมีหลายสีบางทีการ์ดออกสีไม่ตรงอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ทำให้ไล่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็อะไรมี Battle Zone ด้วยการ์ด Bunny Man ในมือ cost -1อันนี้ก็คือทำให้ลงได้ง่ายขึ้นอีกนะจาก2ก็เหลือแค่1นะครับส่วนตัวนี้ก็ทำให้ใบอื่นเนี่ยบวกพลังโจมตี 1-1 ก็เสริมให้ Bunny Man ตัวอื่นนะครับแต่ความจริงแล้ว Bunny Band เนี่ยไม่ได้มีแค่3ครับยังมีตัวที่เป็น trainee ด้วยนะครับอีก2ตัวนะครับซึ่ง trainee พวกนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นวงอะไรเลยนะครับเพราะเขายังเป็นเด็กปั้นอยู่แต่เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่าย unit idol ครับที่มี cost มากกว่ามันเนี่ยนะครับมันจะถือว่าเป็นวงนั้นจนจบ turn หมายว่าถ้าเราเพิ่งลง Bunny Band ตอนนั้นมาไอ้พวกนี้กลายเป็น Bunny Band หมดเลยนะครับเพราะนั้นมันก็จะมาเสริมพลังให้กับตัวนี้ก็เรียก combo เนาะ อาหารก็จะมีแบบใช้แบบเพื่อให้ buddy band บวก1 1 2 อัน อันนี้ก็คือเหมือนบวก2บวก2แหละแล้วบวกถาวรด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นให้วางเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะมีอาหารที่ทำให้จั่วการ์ดตาม buddy band ที่ไม่ซ้ำกันนะครับ แล้วก็ทิ้ง 2 ใบ แล้วก็ยังมีอันที่แบบว่า resist action นะครับ เวลาเขาใช้ action อะไรมาที่มาใช้กับ buddy band อะไรเงี้ย เราสามารถกินอาหารชิ้นนี้เพื่อไม่โดนผลของ action นั้นๆได้นะครับ แล้วก็ยังมีตัวอาจารย์เป็นตัว key ตัวใหญ่นะครับ เอามาตีแรงๆก็มีนะครับ จ่ายต้อง6เนี่ยแล้วความสามารถก็เถื่อนใช้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นครับก็จะมี deck อันนี้ผมแนะนำ deck นะเพราะว่าผมได้มา3 deck นี้ครับก็อยากจะแนะนำให้ดูกัน ตัวนี้สนุกนะครับ deck นี้จะเป็น เล่นกับ Soul Energy นะครับ Soul Energy เวลาได้มาเราก็เอาเมเนี้ยมาเก็บไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น Soul Energy วันนี้ใช้ลูกเต๋าใช้อะไรมา track ให้เรารู้ว่าตอนนี้มี Soul Energy เท่าไหร่แล้ว แล้วแต่ละตัวก็จะมีความสามารถที่สามารถจ่าย Soul Energy เพื่อทำนู่นทำนี่ได้เช่นจ่าย3 Soul Energy ครับให้ตัวหนึ่งเนี่ยเปลี่ยนเป็น Defense Mode พอเปลี่ยนเป็น Defense Mode ปุ๊บเราก็สามารถลิงตัวนั้นได้ไงนะครับหรือว่าจ่าย4 Soul Energy ครับให้มัน unblockable ก็คือฝั่งศัตรูเนี่ยกันเขาไม่ได้นะตีคือเข้าเลือดชัวร์ๆอะไรเงี้ยก็คือจะแบบแล้วก็จะมีวิธีการได้ Soul Energy เยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดที่มันลงสนามอ่ะแล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่เราลงตัวเนี้ยจะได้1 Soul Energy หรือบางตัวเนี่ยก็มาปั๊ม Soul Energy ซะเองให้เพื่อนได้ใช้อะไรเงี้ยนะครับก็เป็น deck combo เล่นกับ Soul Energy ความจริงการ์ด pool พวกนี้มันยังมีอีกเยอะนะครับผมก็ต้องลองไปเปิดซองหาดูนะแต่นี่เป็น starter ให้ที่ไม่น่าเกลียดเลยเล่นสนุกเลยนะครับเฉพาะทางสุด อันนี้ก็จะเป็นแบบปั๊มเม็ดนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นี่เขาบอกว่า ไม่สามารถตัวนี้ตีแบบ airborne บินได้นะครับ ต้องเอาตัวบินได้นั้นมากันนะครับเข้าสนามได้รับเคาน์เตอร์อสุระ1อันนะครับมันก็จะมีเคาน์เตอร์อสุระตัวนี้นะครับ แล้วก็มันจะบอกว่าอยู่ว่าใช้เคาน์เตอร์อสุระเนี่ยออกเนี่ยทำนู่นทำนี่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่ก็ได้แบบปั๊มเคาน์เตอร์อสุระนะครับอันนี้เขาบอกว่านำเคาน์เตอร์อสุระ2อันออกจาก unit ที่เราควบคุมนะครับ แล้วก็ให้1ตัวเนี่ยบวก2บวก0คือตีแรงมากนะครับ คล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย แต่ตัวนี้จะเน้นแบบตีตีหนักๆเลย แล้วก็มีบางตัวแบบเนี่ยพลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวนเคาน์เตอร์อสุระที่อยู่บนนี้อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแบบพลังวิญญาณของเขาอะไรประมาณนี้มั้งนะครับ ซึ่งมันก็ยังมีอีกหลายแบบมากกว่านี้นะไอตัวโยไคอะไรพวกนี้นะครับ แต่นี้เป็นตัวที่ให้มากับ Starter Deck นั่นเองนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดที่ผมรู้จัก Fadalgia แล้วต้องบอกว่าผมใหม่กับมันมากนะ ผม ไม่ได้รู้จักการ์ดครบทุกใบอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเอาประสบการณ์มาแชร์ว่าผมรู้สึกยังไงเกมนี้บ้าง เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวของผมกันดีกว่าครับผม นั่นก็คือ Fadalgia นั่นเองนะครับผม อันนี้แอบ spoil นิดนึงต้องบอกว่าการ์ด pool เขามีมากกว่า 1,000 แบบเลยนะ เยอะมากเลยเอาจริง deck นึงเนี่ยใช้กี่แบบเองนะครับ เดี๋ยวผมนับให้ดูนะอันนี้1 2 3 6 7 8 9 10 deck หนึ่ง10 แบบเองนะครับ ในการจัด deck format นี้นะ แต่มีการ์ดให้เลือกเป็นพันใบเลยนะครับ เยอะมากครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเกมนี้เขาบอกไม่มีตกท้ายนะครับ แต่อาจจะมีแบนบ้างอะไร งานแข่งเพราะเขาบอกว่าการ์ดเก่าๆบางใบมันแรงไปนะครับ แต่การ์ดใหม่ๆเนี่ยเขาบอกเฮ้ยมันสูสีกันแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเรื่องของ balance การ์ดอะไรนี้ผมไม่สามารถที่จะ ตัดสินอะไรได้เพราะว่าผมยังใหม่มากๆเพราะนั้นเรามาเจาะลึกกับระบบของมันดีกว่านะครับผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย น่าจะได้inspire มาจาก Magic the Gathering นะครับ มีเรื่องของการลง land แล้วก็เอา land tap เพื่อเป็น mana การโจมตีก็ตะแคงการ์ดไปแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นคนเลือกว่าจะให้เข้าตัว หรือว่าจะเอาตัวไปบล็อก ซึ่งอันนี้เป็นจุดเด่นของ Magic the Gathering เลยนะ แต่สิ่งที่เกมนี้ทำได้ดีกว่านั่นก็คือเรื่องของระบบ land นะครับหรือระบบ mana นั่นเองที่ เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ประทับใจผมอย่างหนึ่งคือไม่มีจั่วจั่วห่วยอ่ะคือถ้าเป็นผมว่าตอนนี้ผมเล่นโปเกมอนอยู่ด้วยนะครับทั้งโปเกมอนทั้ง Magic เนี่ยมันจะมีบางครั้งจั่วมาโอ้โห land เต็มมือเล่นยากมาก หรือโปเกมอนจั่วมา energy ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับแต่เกมนี้ หมดปัญหาเรื่องนั้นเลย เพราะว่าทุกใบสามารถที่จะเป็น mana ได้ มันก็จะเป็นอารมณ์ hand management ในตัวด้วย ซึ่งผมชอบมากเรื่อง hand management เนาะในบอร์ดเกมหลายๆบอร์ดเกมก็มี คือเรามีมือเราเนี่ย และเราตัดสินใจว่าจะใช้ใบไหน ไม่ใช้ใบไหนนี่เป็นแบบ decision making ที่ผมรู้สึกว่ามันสนุกนะครับ ซึ่ง Marvel Champion ก็ใช้ระบบนี้เหมือนกันนะครับ hand management นะนะครับเกมนี้ก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการจั่วห่วยมือแรกแล้วก็สู้ไม่ได้สุดท้ายก็ต้องทนเล่นอะไรเงี้ยไม่เกิดขึ้นในเกมนี้แน่นอน นะครับ เรื่องที่สองคือผมยังไม่เคยเล่น format ธรรมดาเคยเล่นอยู่ แต่ว่าแบบตอนนั้นนานมากแล้วนะครับ แต่ format นี้ถูกใจผมมากหนึ่งคือมันเข้าง่ายครับ มันเข้าง่ายคือมันซื้อปึ้งแล้วก็เล่นได้เลย แล้วผมชอบการที่เขา set starter deck มามากๆเลย คือมันไม่เหมือนกับเกมอื่น พวก starter deck เกมอื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ขอเปรียบเทียบเลยนะ แต่ว่าเกมอื่นก็มีข้อดีของเราพวกแบบ Flesh and Blood Magic the Gathering Pokemon เนาะเวลาเราซื้อ starter deck มาเนี่ย เราจะรู้สึกว่ามันไม่ครบใช่ไหมมันไม่ครบแบบการ์ดนี้เราอยากใส่3ใบอะแต่ไม่มีมาให้ใบเดียวเลยพวกการ์ด key หรือการ์ดแพงๆอะไรทั้งหลายแหละนะครับแต่เกมนี้เนี่ยคือใส่จัดเต็มเลยครับ ใส่ตัวไหนใช้เยอะใส่3ใบเลยตัวไหนใช้น้อยหน่อยก็ใส่อย่างละ2ใบนะครับแต่ไม่มีแบบให้มาเดี่ยวๆแล้วมา ดวงจั่วเอาไม่มีแน่นอนนะครับ อีกอย่างที่ผมชอบคือเกมนี้มันเป็นอะไรที่มีการตัดสินใจได้เยอะมากกว่าที่จะจั่วแล้วก็ดูมือเป็นไงแล้วเล่นตามมือนะครับหรือมากกว่าการที่แบบเราจัด deck เพราะมันมีเรื่องของการจั่วเพิ่มด้วย คือหลายเกมเนี่ยเราเล่นก็ต้องไปพึ่งการ์ดจั่วด้วยนะแต่เกมนี้ไม่ต้องเลยเพราะทุกคนสามารถจั่วเพิ่มได้หมดครับแต่ทุกครั้งที่คุณจั่วเพิ่มครับ เลือดคุณลดหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นระบบที่เอ้ยเออมันผมว่ามันดีนะผมว่ามันดีมากเลยบางทีเราอยากเร่งเกมอะแต่มันก็เป็น push your luck เนาะเราอาจจะเร่งมากไปหน่อย ก็อาจจะตายได้ไม่ยากนะครับ อาจจะพลาดทีตายได้เลยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ต้องตัดสินใจดีเพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งเกมการ์ดนะที่ผมรู้สึกว่าระบบเนี่ยดีมากๆอีกเกมหนึ่งเลยนะครับ ส่วน pool การ์ดจะ balance หรืออะไรนี่ผมไม่สามารถบอกได้นะครับ เอาแค่ระบบของมันก่อนแล้วกันนะครับ เรื่องของ learning curve ก็ไม่ได้เยอะมากก็เยอะแหละ คือเทคมันเยอะนะครับ แต่ก็เล่นง่ายนะ คือใครที่แบบผ่านเกมการ์ดมาผมว่าเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ เข้าใจได้ไม่ยาก ใครที่แบบเล่น Magic the Gathering มาอะไรเงี้ยอาจจะยากกว่าโปเกมอนนิดหนึ่ง อันนี้ระดับความยากเนาะนะครับ แต่แน่นอนว่า การที่มีความสามารถซับซ้อนหลากหลายเนี่ยมันก็ทำให้มีลูกเล่นเยอะนั่นเองนะครับแล้วก็จัด deck ได้เยอะเลย อย่างเช่น deck ไอดอลเนี่ยครับความจริงมันไม่ได้มีไอดอลแค่วงบันนี่แบนด์วงเดียวมันยังมีไอดอลวงอื่นแล้วมีไอดอลวงผู้ชายด้วยซึ่งมันก็มีหลายใบที่มันเสริมไอดอลอ่ะมันก็สามารถเอามาจัดรวมได้นะครับอาจจะเล่น2 band ใน deck เดียวเลยก็ได้นะครับหรือจะเอาอาวุธของฝั่งนู้นมาใช้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็โม deck ได้อย่างอิสระเลยนะครับผมก็เป็นอีกเกมการ์ดหนึ่งที่ก็ พอได้มาลองเล่นก็รู้สึกน่าสนใจนะครับก็ เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าออกงานบ่อยนะก็ลองติดตามในเพจ Fadalgia ดูได้นะครับผมเผื่อที่แบบใครสนใจอะไรเงี้ยนะครับแต่ที่สำคัญคือผมชอบการ collab กับ artist คนไทยหลายๆท่านมากเลยไม่ว่าจะพูนิก้าอะไรเงี้ยผมมี deck กาลินอ่ะคือ deck เหมือนหลุดมาจากการ์ตูนอ่ะโคตรเท่คือเท่มากเอาเท่มากหรือว่าแบบ ตัวแบบที่เป็นแบบผีในการ์ตูนผีสมัยก่อนที่เล่มละ10 บาทเห็นไหมที่เป็นแบบผีกระสือผีอะไรเนี้ยมันก็มี deck เป็นผีอย่างนั้นด้วยเว้ย deck ผีไทยอะไรเงี้ยซึ่งก็ได้ artist ที่วาดในสมัยก่อนนั้นมาวาดให้เลยนะครับผมก็เป็นอีกเกมการ์ดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคอสะสมหรือว่าคอที่แบบชอบในการจัด deck นะครับแล้วก็อยากลองระบบแปลกใหม่ใครเล่น Magic แล้วเบื่อเรื่อง land flood land screw หรือเล่นโปเกมอนแล้ว Energy ไม่ขึ้นต้องใส่ Energy เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ กอง life ผมชอบเลยคือถ้าเป็นโปเกมอนใช่ไหมไอ้ prize card เนี่ย แม่งเลือกไม่ได้เว้ยมันจะสุ่มแต่เกมนี้เราสามารถเลือกกอง life เราได้ครับซึ่งข้อดีการเลือกกอง life คือเราเลือกได้ไงบางทีอาจจะเอาใบ key ไว้ในกอง life ก็ได้เพราะกอง life มันบางกว่าก็มีโอกาสแบบเฮ้ยยอมลดเลือดเพื่อจั่วใบ key มาแล้วมันสามารถที่แบบจั่วได้ในจังหวะที่เราต้องการจริงๆเหมือนเราเลือกจั่วได้อะไรเงี้ยแต่มันก็1 ใน 10อ่ะหรือถ้าคุณใส่3ใบก็3 ใน 10อ่ะหรือใบ key อาจจะมี2แบบมันก็เป็น6 ใน 10แล้วถูกไหมนะครับหรือบางทีก็ใช้กับพวกใบที่แบบเวลาลงกองทิ้งแล้วเกิดผลอะไรเงี้ยนะครับก็สามารถใส่ในกอง life ได้ถูกไหมเพราะเวลาโดนโจมตีมันก็จะโดนทิ้งไปอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับ Fadalgia ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ Amazing ครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมการ์ดคนไทยที่น่าจับตามองนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่า Rating Amazing นี้ผมยังไม่รู้เรื่องของ balance ของการ์ดนะบอกไว้ก่อนเพราะว่า เกมการ์ดโดยเฉพาะ TCG เนี่ยครับผมว่าหัวใจสำคัญเนี่ยระบบหนึ่งและอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญหรือหัวใจสำคัญของ TCG เลยคือเรื่อง balance ครับที่เราจะสามารถเล่นได้หลากหลายแนวนะครับแล้วก็สามารถสูสีคนอื่นได้นะครับเพราะบางเกมเนี่ยที่ผมเคยเล่นมาผมเล่น TCG มาเยอะอยู่นะบางเกมมันก็ไม่ balance เลยเว้ยแบบว่าแม่งต้องเล่นตัวนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยยกอย่างโปเกมอนไง แต่ผมชอบโปเกมอนไงแต่ผมไม่ชอบการที่เขาออกแบบ balance ที่แบบ ไอ้แบบตัวนี้ต้องใส่อะไรเงี้ยตัวนี้ต้องใส่ตัวนี้ต้องมีหรือไปแข่งแต่ละทีก็ต้องใช้ตัวนี้แล้วมันน่าเบื่อมากครับคือเกมการ์ดที่ดีมันต้องอารมณ์เหมือน Magic ระดับหนึ่งอะคือผมเคยแข่ง Magic ไงนะครับที่เฮ้ย deck แต่ละคนที่มาแข่งแม่งแทบไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแบบคนนี้ก็เล่นสายนี้เล่นสายนี้แล้วสูสีกันมากนี่แหละครับคือ TCG ที่ดีนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าเทียบเรื่องระบบเนี่ย Fadalgia ไม่แพ้ใครนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะถ้าสนใจเนี่ยก็อย่าลืมไป search ดูนะครับ FADA L G I A Fadalgia นะครับก็ลองไปดูที่เพจเขาได้นะครับแล้วก็มีขายอยู่ที่ร้านบอร์ดเกมหลายๆร้านด้วยนะก็ลองไปดูที่เพจก่อนนะครับที่เพจเขาน่าจะมีบอกอยู่ว่าหาซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับขอบคุณที่ตามรับชมและขอบคุณทาง Fadalgia ด้วยที่ส่งมาให้ลองเล่นและรีวิวกันครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมยอด sub เนี่ยมีประโยชน์ผมมากๆเลยนะครับในสถิติตอนนี้ยอด sub ผมเนี่ยครึ่งหนึ่งที่ดูอยู่เนี่ยไม่ได้กด sub นะเพราะฉะนั้นถ้ากด sub เนี่ยผมอันนี้ทะลุหมื่นไปนานมากแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนผมถ้ายอด sub ทะลุหมื่นเนี่ย ผมก็น่าจะทำอะไรได้อีกเยอะนะครับผมบอกเลยว่าแค่คลิกเดียวมีค่าผมมากๆเลยครับขอบคุณทุกคนที่ตามชมไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับผม ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับหรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับแล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้